สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน มาอีกแล้วนะครับวันนี้เป็นวันศุกร์ ตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อ่ะล้อมวงเข้ามาครับช่วงบ่ายๆอย่างนี้ ก็เป็นหน้าที่ของบุญรวีเหมือนเดิมเหมือนเคยต่อจากช่วงเมื่อเช้านะครับ การบ้านการเมืองกำลังคึกคักกำลังสนุกท่านผู้ชม กำลังหนุกหนานว่างั้นเถอะ หนุกหนานยังไงครับนักการเมืองถือมีด <laughs> ถือดาบไว้คนละด้ามพกไว้หลัง พกไว้ข้างหลังครับใครอย่าเผลอนะเผลอกูแทงเลย เวลานี้เปิดสภาแล้วครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นตามดูให้ดีก็แล้วกัน ทีนี้ ทีนี้ที่วันเนี้ย ขึ้นพาดหัวว่าอย่างนี้ ธรรมนัสขอเป็นพระเอก นี่คือตัวชูโรงคือตัวเดินเรื่องถ้าเป็นนิยายคือตัวเดินเรื่องครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปติดตามได้ณบัดนี้ ขอเป็นพระเอกครับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า เรียกว่าการเมืองเล่นกันโหด เมื่อผู้กองกระโดดขึ้นขี่ม้าขาวควบกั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 บไป คอยดูสิครับ ธรรมนัสได้โอกาสที่จะเป็นพระเอกขี่ม้าขาว เขาชวนกลับพรรคพลังประชารัฐก็ไม่กลับครับ ไม่กลับถึงขนาดลุงป้อมซึ่งเป็นนายเก่าเชื้อเชิญนะครับออกบัตรเชิญแล้ว ออกบัตรเชิญแล้วเชื้อเชิญแล้วกราบกรานแล้วนะว่าเข้ามาอยู่ด้วยกันมาสู้ด้วยกันเพราะเวลานี้เรตติ้งมันตก เรตติ้งมันตกกระแสมันตกก็เลยให้คนไปปลุกโซเชียลแบบบุญรวีบ้าง นะแต่จะปลุกได้ไม่ได้ผมไม่รู้นะ ไม่รู้นะ ใครจะสนใจหรือเปล่าอะไรยังไงหรือจะมาแก้ตัวอะไรยังไง เวลานี้โลกมันกลายเป็นโลกโซเชียลครับ เห็นบุญรวีทำรายการคนดูกันเยอะยิ่งรายการตอนเช้าๆอ่ะข่าวทะลุไมค์ดูกันทะลุบ้านทะลุเมืองวันละเกือบวันละครึ่งแสนและครึ่งแสนกว่า ครึ่งแสนกว่าเกือบแสนคนครับสองวันเกือบแสนเรียกว่านี่คืออิทธิฤทธิ์ของโซเชียลลุงป้อมก็จะเอาบ้าง จะเอาบ้างจะเอาพลังประชารัฐ นะมาทำโซเชียลให้คนออกมาพูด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 มีมีคนจะพูดผมแนะนำให้อย่างหนึ่งเจเอ๋ปรินา สองพี่โบแรมโบ้ นะด็อกเตอร์สากสกล อะไรนะอะไรสกลนะนะนั่นแหละเนี่ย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 คือตัวที่จะทำให้พรรคพลังประชารัฐดังรับรองพรรคพลังประชารัฐดังแน่นอนครับ ส่วนธรรมนัสเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้ เขาบอกว่าอย่างนี้พรรคพลังประชารัฐมีโครงสร้างหมดแล้ว เราจะไปแทรกแซงอะไรเขา ถามว่านักข่าวถามว่าจะกลับไปเนี่ย กลับไปไหมจะไปทำอะไร หรือกลับไปจะทะเลาะกันเหมือนเดิม ธรรมนัสบอกว่าผมมีโลกใบใหม่ของผมแล้ว ไม่กลับไปเด็ดขาด เพราะสมาชิกพรรคมองถึงการเลือกตั้งสนามใหญ่ ที่กำลังจะมาถึงว่าต้องดึงผมกลับมาดูแลการเลือกตั้ง และดูแลผู้สมัครของพรรคเหมือนเดิม อันนี้งองอนแล้ว โอ้ยแต่ก่อนนี่เกี่ยงกันแต่ก่อนนี่โอ้โหมีอะไรก็สาดซัดธรรมนัสธรรมนัสอย่างนั้นธรรมนัสอย่างนี้ธรรมนัสไม่ดีอย่างนี้ธรรมนัสค้าแป้งอย่างนั้นอย่างนี้แล้วพอเขาออกมาเป็นไงรู้สึกไหม สนามกทมกรุงเทพได้สกแค่สองคนรู้สึกไหม ทีนี้นักข่าวเนี่ยเขาก็ไปถามธรรมนัสหลังจากกลับจากสิงคโปร์เมื่อวานนี้ บอกว่า พี่ผู้กอง ยังยืนเคียงข้างพลเอกประยุทธ์อีกไหมครับ พี่ผู้กองยังยืนเคียงข้างพลเอกประยุทธ์อีกไหมครับ ร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าหากรัฐบาลทำสิ่งที่ถูกต้องผมพร้อมสนับสนุน แต่ถ้าหากทำอะไร หรือไม่ทำอะไรเลย ปล่อยให้สถานการณ์บ้านเมืองเป็นอย่างนี้ พี่น้องประชาชนเดือดร้อน ทุกยอมย่าเดือดร้อนหมดเราก็จำเป็นต้องประกาศจุดยืนของพรรค นี่ภาษาการเมืองฟังออกไหมพูดง่ายๆก็คือประกาศจุดยืนของพรรคก็คือล้มประยุทธ์ไงล่ะเออทำเป็นฟังข่าวไม่รู้เรื่องล้มประยุทธ์ นักข่าวเขาก็ลุกถามไปอีก เกี่ยวกับกระแสข่าวที่จะไปร่วมกันกับพรรคฝ่ายค้านเพื่อล้มประยุทธ์ ซึ่งจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ เร็วๆนี้เขาคงยื่นครับเขาคงยื่นเขาไม่ปล่อยไว้ล่ะครับ ร้อยเอกธรรมนัสว่าที่หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยอ่าผมตั้งให้เลยว่าที่ นะว่าที่เอาเลยหลังจากพลเอกวิทย์ลาออกไปแล้วไม่มีอะไรก้างขวางคอแล้วเพราะพลเอกวิทย์เนี่ยยืนเคียงข้างประยุทธ์ยังเกรงใจประยุทธ์ยังเกรงใจพี่ป้อม แต่ธรรมนัสกูไม่เกรงใจใครแล้วกระโดดขึ้นขี่ม้าขาวแล้วตอนนี้กระโดดขึ้นขี่ม้าขาวแล้วขอเป็นพระเอกเอง ทีนี้ ทีนี้ธรรมนัสบอกว่างี้ สถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้บอบช้ำมากพอแล้ว การที่จะทำอะไรโดยไม่มีเหตุไม่มีผล เอาแต่อารมณ์ตัวเองเนี่ยไม่ได้เด็ดขาด อนาคตของประเทศชาติเป็นเรื่องที่สำคัญ หากฝ่ายค้านเห็นว่าไม่ถูกต้องและมีข้อมูลสนับสนุนข้อเท็จจริงเราได้คุยกันแล้วแต่ไม่ใช่ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลทุกเรื่อง ส่วนจุดยืนในการโหวตร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้กองธรรมนัสบอกว่าต้องดูว่าจัดงบมีรายละเอียดยังไง เพื่อ เป็นไปกับประโยชน์ของประชาชนหรือไม่ไม่ใช่ว่าจะล้มลูกเดียว นี่ก็พูดตามตามเนื้อผ้าคือพูดอะไรพูดตามมารยาทเอางี้พูดตามมารยาทแต่ลึกๆแล้วกูจะล้มมึงวันนี้พรุ่งนี้อยากจะล้มมันนาทีนี้อยากจะล้มมันชั่วโมงนี้ด้วยซ้ำเพราะว่ามันทำอะไรเนี่ยเป็นไม่เป็นประโยชน์กับบ้านเมืองเหมือนกับที่บุญรวีพูดไม่เป็นประโยชน์อะไรเลยคือคือประชาชนยังไม่เห็นแสงสว่างเลย ในอนาคตของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศเนี่ย นะธรรมนัสเขาเป็นสส กำลังจะเป็นว่าที่หัวหน้าพรรค นะถ้าผมเป็นอย่างธรรมนัส ผมก็ไม่เอาแล้ว ผมไม่มองหน้าแล้วเพราะผมจะยืนเคียงข้างประชาชน มีประชาชนอยู่ในหัวใจไม่ใช่ขี่คอประชาชนอย่างทุกวันนี้ทุกวันนี้คุณขี่คอประชาชนคุณรู้ไหม รู้ไว้ซะด้วยคะแนนมันถึงออกมาอย่างนี้ในการเลือกตั้งกทม คุณรวมกันพวกอนุรักษ์นิยมขวาจัดคุณรวมกันคะแนนคุณยังไม่ได้เท่า ไม่ได้เท่าผู้ว่ากทมคนใหม่เลย ยังไม่ได้เท่าผู้ว่ากทมคนใหม่เลยคุณชัชชาติ คุณชัชชาติแลนสไลด์ แลนสไลด์คนเขาก็รู้ว่าคุณชัชชาติเป็นคนของใคร คุณชัชชาติอยู่พรรคเพื่อไทย คุณชัชชาติลาออกมาเนี่ยไม่ใช่ลาเบ็ดเสร็จเด็ดขาดยังคบค้าสมาคม ลึกๆเนี่ยหลายคนก็รู้ว่าก่อนจะลงสมัครผู้ว่าคุณชัชชาติบินไปดูไบ เพื่อไปขออนุญาตคุณทักษิณว่าจะไม่ขอลงสมัครในนามพรรค ขอลงสมัครอิสระ คุณทักษิณและนายหญิงก็รับปาก จึงไม่ส่งใครมาลงแข่งยังไงล่ะ ไม่ส่งใครมาลงแข่งแต่เจ๊หน่อยยังยังยังดันส่งผู้การปุ่นคิดว่าผู้การปุ่นจะชนะคิดว่าเป็นเจ้าแม่กทมผลสุดท้ายเจ๊ก็เคว้งเลย นี่คือบทเรียนครั้งใหญ่ของเจ๊นะ ผมจะบอกให้ ทีนี้เรื่องของงบประมาณรายจ่ายเนี่ยนะครับเขาอ่านกันแล้ว เขาโยนให้สสดูแล้วครับ ดูแล้วแล้วเขาก็คิดกันในใจแล้วว่า ล้มดีกว่า อย่าให้เขาใช้งบประมาณนี้เลยดีกว่า ฉะนั้นนี่คือเป็นที่มาของ การที่ธรรมนัส การที่ผู้กองกระโดดขี่ม้าขาวตอนนี้ มีม้าแล้วเป็นม้าขาวกระโดดขี่ม้าขาวขอเป็นพระเอกเสียเองในหัวใจคน เออเหมือนกับเพลงเพลงหนึ่งเคยฟังไหมล่ะ ทีนี้เอ้าว่ากันต่อไป วันนี้ผู้กองธรรมนัสยังไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรค แต่อีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ แสดงบทบาทเป็นพระเอกเต็มที่ วันนี้ไม่ได้เชียร์ผู้กองธรรมนัสแต่พูดกันตามเนื้อผ้าเพราะเนื้อเรื่องมันเป็นอย่างนั้นจริงๆผมไม่ได้เขียนเรื่องมันเขียนโดยธรรมชาติมันเขียนโดยผู้กองธรรมนัสซึ่งเป็นผู้กำกับเป็นผู้สร้างเองผู้กำกับเองเป็นพระเอกเองเหมือนกับหนังอ่ะเป็นพระเอกเองครับและก็เป็นผู้กำกับเองเป็นผู้ถ่ายทำเองเป็นผู้ลงทุนเองนี่ก็แสดงว่าเหมือนหนังเรื่องหนึ่ง ขอเป็นพระเอกในหัวใจคน ขอขี่ม้าขาวเตรียมม้าขาวไว้แล้วนะคณะถ่ายทำก็มีแล้วนี่คือเอามาเล่าให้ฟังว่าเรื่องมันจะเดินไปอย่างนี้จริงๆครับท่านผู้ชม นักข่าวถามว่าไง นักข่าวถามว่า มีปัญหากับพลเอกวิทย์หรือไม่ นะคือเสน้อย นะ ผู้กองธรรมนัสบอกว่าผมพาพี่น้องทั้งสิบแปดชีวิตออกมาจากพรรคพลังประชารัฐ และรับปากว่าจะดูแลพวกเขาในทุกเรื่อง ทุกเรื่องเข้าใจไหมตั้งแต่เรื่องตั้งแต่เรื่องสากกระเบือยันเรือรบทุกเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องการกลับเข้ามาเป็นสส อยากให้ทุกคนเนี่ยกลับมาเป็นสส ผู้กองเขาก็บอกเขาดูแลทุกเรื่อง เลือกตั้งครั้งต่อไปทุกคนได้ฝากความหวังและอนาคตทางการเมืองไว้กับตัว นะไว้กับร้อยเอกธรรมนัส กรรมการบริหารที่ผ่านมาคือชุดเฉพาะกิจ จากนี้ต่อไปเราจะทำให้พรรคมีจุดยืนที่ชัดเจน และมีจุดยืนเพื่อให้เป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชน นักข่าวเขาถามว่างี้ มีการตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการใช้พลเอกวิทย์เป็นหุ่นเชิดใช่ไหมล่ะเออเข้าใจถามนะครับ ธรรมนัสว่าไงผู้กองธรรมนัสบอกว่า ผู้กองธรรมนัสบอกว่า พรรคเศรษฐกิจไทย ตั้งต้นโดยผม และ ตั้งพลเอกวิทย์เป็นหัวหน้าพรรคและผมเป็นเลขาธิการพรรคเพื่อติดต่อประสานงานกับพรรคเล็ก นักข่าวเขาถามว่าพลเอกวิทย์ไม่สบายใจเพราะไม่ได้รับความสำคัญ ภายในพรรค ผู้กองธรรมนัสบอกมีหลายเรื่องที่พลเอกวิทย์อาจไม่คุ้นเคยกับการเมือง เพราะชีวิต ท่านอยู่แต่ในกรมในกอง ในสังคมการเมืองไม่สามารถใช้ระบบทหารมาปกครองได้ ตรงนี้เป็นสาระสำคัญมากจึงทำให้ท่านไม่สบายใจเพราะระบบทหารกับระบบการเมืองมันไม่เหมือนกัน นักข่าวเขาก็ถามแยบไปอีกครับท่านผู้ชม ว่าการลาออกของคณะกรรมการบริหารพรรคเศรษฐกิจไทยสิบห้าคนเนี่ย ผู้กองธรรมนัสบอกว่าไงบอกว่าจุดยืนของพรรคชัดเจนว่าอยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชน ฉะนั้นวาระสำคัญของพรรค วาระสำคัญของสภา เราจะยึดหลักของพี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้ง รวมถึงการอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วย ที่จะพิจารณาเป็นประเด็นและเป็นรายบุคคลไป ว่าคนไหนถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจเรื่องอะไร นะสสของเราทั้งสิบแปดคนจะดูสาระเป็นที่ตั้ง ถ้าเป็นประโยชน์กับประชาชนเราจะไม่คัดค้านแต่ถ้าหากเป็นการทุจริตคอร์รัปชันจะทำให้พี่น้องประชาชนเสียประโยชน์เราจะไม่เห็นด้วยเด็ดขาด คือพูดมันก็พูดกันตามบทครับแต่จริงๆแล้วใจ มันร้อนรน ร้อนรนอยากจะใช้ดาบฟันฉับลงไป อยากจะขยี้ลงไป แต่มันพูดไม่ได้ ในบทต่อหน้าสื่อก็ต้องพูดอย่างนี้อะไรดีผมก็สนับสนุนอะไรไม่ดีผมก็คัดค้านอะไรไม่ดี มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเขาก็ต้องพูดอย่างนี้ไม่ใช่ออกมาผมต้องยุบผมต้องถล่มผมต้องคว่ำให้ได้ผมต้องเอาให้ได้ นะผมต้องกระทืบให้ได้ การเมืองไม่เหมือนการทหาร เขาจะไม่พูดอย่างนั้น เข้าใจคำว่าลับลวงพรางไหม ฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นธรรมนัสบอกว่าพลเอกวิทย์ลาออกคือเขารู้ไว้แล้วเขาวางหมากไว้หมดแล้ว นะแล้วการหาทางไปต่างประเทศที่สิงคโปร์ก็ไปใกล้ๆไปเพื่อ ที่จะหลบเลี่ยงอะไรบางอย่างเพื่อให้มันมันมันกลมกลืนเพื่อให้มันเพื่อให้บทมันกลมกลืนเพื่อให้เนื้อเรื่องมันกลมกลืนโอ้ยผมไม่อยู่เขาทำกันเองเขามีปัญหากับหัวหน้าพรรคเองนะผมไม่อยู่ ผมอยู่ต่างประเทศเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผมไม่สามารถควบคุมได้สสหลายคนเขาไม่สบายใจจึงตัดสินใจลาออก และผมเองก็เคารพในการตัดสินใจของสสสิบห้าคน นะผมก็ไม่ได้ลาออกก็ลาสิบห้าคนมันก็ มันก็มันก็หัวหน้าพรรคก็พ้นไปแล้วแต่หัวหน้าพรรคเขาก็รู้ตัวเขาก็ลาออกไปก่อน คือมันเกินกึ่งหนึ่งครับ เกินกึ่งหนึ่ง ฉะนั้น พลเอกผู้กองธรรมนัสก็ไม่จำเป็นต้องลาออกไม่จำเป็นต้องลาออก นะและเขาก็เรียกสสสิบแปดคนของพรรคนี้มาประชุม จากนั้น อีกไม่กี่วันนี่แหละครับ ประมาณสักวันที่เจ็ดมิถุนา เขาจะประชุมเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่เลือกเลขาธิการพรรคคนใหม่ และเลือกนายทะเบียนพรรคเลือกเหรัญญิกพรรค นักข่าวเขาถามว่า พร้อมจะเป็นหัวหน้าพรรคไหม ผู้กองธรรมนัสบอกว่าผมพร้อมทำทุกหน้าที่ขึ้นอยู่ว่ากรรมการบริหารจะเห็นสมควร นี่เขาก็ต้องพูดตาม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 บทนะเขาเขียนบทให้พูดหรือตัวเองเขียนบทไว้เพราะตัวเองเป็นผู้อำนวยการสร้างเป็นเจ้าของ นะเป็นเจ้าของเป็นผู้อำนวยการสร้างเป็นคนเขียนบทเป็นคนกำกับการแสดงเป็นตากล้องเอง <laughs> เป็นหมดทุกอย่างในพรรครู้อยู่แล้ว รู้อยู่แล้วว่าต้องเป็นหัวหน้าพรรค นะเพราะตั้งพรรคก็ต้องอาศัยบารมีต้องอาศัยบารมีของคุณธรรมนัสของผู้กอง มันเข้าเท่านี้จะเอาใครมาเป็นหัวหน้าพรรคอ่ะ เอาพลเอกมาแล้วมันยังไปไม่รอดก็เอาแม่ง ร้อยเอกนี่ละวะ ดูสิร้อยเอกจะฟัดกับพลเอกที่อยู่ในทำเนียบนะใครจะอยู่ใครจะไปใครจะคว่ำใครจะกลิ้งเดี๋ยวก็รู้ครับเดี๋ยวก็รู้ ทีนี้ ทีนี้เอามาถึงเรื่องพรรคเล็ก เพราะพรรคเล็กเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ตัวประกอบแล้วท่านผู้ชม พรรคเล็กไม่ใช่ตัวประกอบแล้ว กลายเป็นพระรองหรือเป็นพระเอก มีบทบาทแสดงคู่กับ ผู้กองธรรมนัสที่เป็นพระเอกผู้กองธรรมนัสขี่ม้าขาว นะพรรคเล็กๆก็มีม้าขาวเหมือนกัน ขี่ตามกับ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 เพื่อจะไปกู้บ้านกู้เมืองเหมือนอย่างนั้น บทหนังมันเขียนว่าอย่างนี้มันเหมือนหนังเรื่องหนึ่ง นะพิเชษพันพิเชษ สถิรชวาล ก็กลายเป็น พระบิดาไปตอนนี้พระบิดาของฝ่ายค้านกลุ่มสิบหกพระบิดาก็ควบม้ากลับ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 ไปนะเพื่อจะกู้ชาติเหมือนกันนะเพื่อจะกู้ชาตินะแล้วก็ มันก็จะเป็นเรื่องที่ผู้คู่ผู้คนมีความหวังว่าเฮ้ยยุทธคงไปคราวนี้แล้ววะ คงไปคราวนี้แล้ววะเพราะธรรมนัสเอาจริงขอเป็นพระเอกขี่ม้าขาวจะมากู้บ้านกู้เมืองจริงๆมามันจะเป็นอย่างนี้แหละ มันจะเป็นอย่างนี้แหละครับ และจะเป็นจริงหรือเปล่าผมไม่กล้าจะฟันธงครับ ผู้ว่ากทมผมฟันธงได้ว่าชัชชาติมานะเผอิญฟันธงถูกแต่เรื่องนี้ไม่กล้าฟันธงว่ายุทธจะไปหรือไม่ไป เพราะอีมีเหลี่ยมเยอะ อีมีเหลี่ยมเยอะมีที่ปรึกษา นะที่ปรึกษาทางฝ่ายทหารที่เขาเรียกว่าเสธำเนียบ กลุ่มพวกนี้เป็นนักเรียนนอกมาเป็นทหารและมีความคิดเฉียบคมมีความคิดมากมายและจะบอกให้ จะบอกให้ที่ปรึกษาพวกนี้เป็นคนลงมติให้ปลดธรรมนัส ออกจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตร มาจากเสธำเนียบพวกนี้แหละครับซึ่งเป็นมันสมอง ของ ประยุทธ์จันทร์โอชาเหมือนกับครั้งหนึ่งที่มีบ้านพิษณุโลกเป็นมันสมองของพลเอกชาติชายชุนวัน ทีนี้ในพรรคเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันก็โต้กันไปโต้กันมาโต้กันอย่างนู้นโต้กันอย่างนี้ก็โต้กันไป บุญสิงห์ซึ่งเป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคเศรษฐกิจไทยนายทะเบียนพรรคคนนี้ก็เป็นมือขวาของธรรมนัสเป็นคนพะเยาสสบุญสิงห์วรินทลักษณ์ตัวนี้เป็นคนสำคัญอาจจะเป็นเลขาธิการพรรคก็ได้คราวนี้ นะฉะนั้น เรื่องนี้สรุปเป็นว่าเขาไม่กลับ เขาไม่กลับพรรคพลังประชารัฐครับเขาก็จะเดินหน้า และ ใช้เกมนี้บีบรัฐบาล บีบรัฐบาล เกี่ยวกับกฎหมายเลือกตั้งหรือกฎหมายลูก กฎหมายลูก จากการที่ผมได้ฟัง รอง นายกรัฐมนตรีที่ชื่อวิษณุ ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่า สูตร ที่เอาหนึ่งร้อยหารผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเพื่อหาจำนวนสสปาร์ตี้ลิสต์หรือบัญชีรายชื่อของแต่ละพรรคเนี่ย เอาร้อยหารหรือเอาห้าร้อยหาร ถ้าเอาร้อยหารพรรคเล็กๆก็จะเป็นพรรคที่สูญพันธุ์ มันไม่มีปัญญาหรอกครับที่จะได้คะแนนสักสามแสนแล้วได้สสหนึ่งคน ขนาดเจ็ดหมื่นมันยังไม่ได้หนึ่งคนเลย สามหมื่นได้หนึ่งคนสี่หมื่นได้หนึ่งคนเพราะประยุทธ์เขาขาดคน ถึงขนาดพรรคนี้ดีไซน์มาเพื่อตัวเอง เลือกตั้งเสร็จแล้วผสมพันธุ์กันเสร็จแล้วตั้งรัฐบาลเสร็จแล้วเสียงปริ่มน้ำ เสียงปริ่มน้ำเสร็จแล้วก็จัดสูตรพิสดารครับ จัดสูตรพิสดาร ไปตัดสสพรรคอนาคตใหม่ เจ็ดคนที่สอบเป็นสสบัญชีรายชื่อ เจ็ดคนนี้เขาก็ได้คะแนน เจ็ดหมื่นหนึ่ง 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 ซึ่งมีผมนี่คนหนึ่งในนั้น ผมก็ได้คะแนน เจ็ดหมื่นหนึ่ง แล้วผมสอบตกเหรอวะ อะพี่เชษฐ์คะแนนเท่าไหร่ สามหมื่น สี่หมื่น เต้เท่าไหร่ คะแนนพวกนี้ไม่ถึง เจ็ดหมื่น ทั้งนั้นแพ้ผมทั้งนั้น หัวหน้าพรรคหนึ่งเสียงหนึ่งเสียงนี่คะแนนแพ้ผมทั้งนั้นแต่ผมไม่ได้เป็นสส ถามว่าผมเจ็บใจช้ำใจไหมผมไม่ได้ช้ำใจหรอกแต่ผมเจ็บใจผมทุเรศกับการเมืองผมทุเรศกับไอ้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ทุเรศกับ กับกลุ่มสามปอว่างั้นเถอะ เขาหัวเราะกันทั้งโลก เขาหัวเราะกันทั้งบ้านทั้งเมือง คนที่ได้คะแนนแล้วไม่ได้ทำผิดอะไรเลย ไม่ได้ทำผิดอะไรเลยอยู่เฉยๆคะแนนหารด้วย คะแนนพึงมี เจ็ดหมื่น เอาไปหาร นะไปหารได้สสบัญชีรายชื่อเนี่ยห้าสิบเจ็ดคนของอนาคตใหม่ เสร็จแล้วก็ไล่ยุบพรรคเขาธนาธรถูกงดเล่นการเมืองสิบปี ผมไม่เกี่ยวผมไม่ได้เป็นกรรมการบริหารแต่ผมก็โดนไปด้วย โดนไปด้วยจากสูตรพิสดารที่เขาบอกคะแนนไม่ตกน้ำนี่แหละ นะเอาไปให้ไอ้พวกนี้ จึงเป็นที่มาของพรรคเล็กๆไงล่ะ หนึ่งเสียงหนึ่งเสียงหนึ่งเสียง นะฉะนั้นคราวนี้ ถ้าสมมุติว่าเอาร้อยหาร เอาหนึ่งร้อยหารผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งคนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสามแสนห้า สามแสนห้าไอ้ขออภัยสามสิบห้าล้าน คนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสามสิบห้าล้านเอาหนึ่งร้อยหารก็จะได้สามแสนห้า ฉะนั้นสสบัญชีรายชื่อจะต้องมีคะแนนถึงสามแสนห้าจะได้หนึ่งคน ค่อนข้างยากใช่ไหม ค่อนข้างยากแต่ถ้าสักเจ็ดหมื่นยังพอได้สักแสนหนึ่งยังพอได้ ฉะนั้นมันต้องเอาห้าร้อยหารเพื่อไม่ให้คะแนนตกน้ำเขาคิดอย่างนี้ ถามว่าเป็นอย่างนี้ยังไงคะแนนตกน้ำได้ไง นะเพราะว่ามันแบ่งกันสองมันแบ่งกันสอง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 อย่างสสเขตมีสี่ร้อย สี่ร้อย นะแข่งกัน จะสมัครกี่คนช่างมันใครได้ที่หนึ่งก็คือได้เป็นสส ใครได้ที่สองจะคะแนนแพ้ที่หนึ่งสักห้าคะแนนคุณก็สอบตก คะแนนของพวกคุณที่สอบตกเนี่ย ทิ้งนะไปเลย ไม่ได้เอามาคิดเหมือนแต่เหมือนแต่ก่อน นะตอนหลังเลือกตั้ง ตอนเลือกตั้งปีหกสองนั่นเขาเอามาคิดหมด แต่คราวนี้ ที่เขาร่างรัฐธรรมนูญและเขามีคณะกรรมาธิการแก้กันมาเนี่ยเขาทิ้งหมดเขาไม่เอาไปคิด ไม่เอาไปคิดครับ นะส่วนบัญชีรายชื่อก็อย่างที่ว่าเอาร้อยหนึ่งร้อยหาร นะแล้วก็อย่างน้อยก็จะต้องได้ สามแสน สี่แสน สามแสนเจ็ด สามแสนสอง สามแสนห้า แต่ถ้าเอาห้าร้อยหารเนี่ย มันก็จะมา เจ็ดหมื่นกว่า เจ็ดหมื่นกว่ากว่า หรือว่าจะเป็นอีกสูตรหนึ่งเขาว่าสักแสนกว่ามันก็ยังพอทำเนาให้พรรคเล็กๆเบี้ยน้อยหอยน้อยได้สู้กันได้ให้การเมืองมันหลากหลาย มันก็เป็นทางความคิดอีกอันหนึ่งซึ่งมันยังไม่จบครับมันอยู่ในขั้นกรรมาธิการที่เสร็จแล้วกำลังส่งสภาเมื่อส่งสภาเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะ มีการ อภิปรายกัน นะเพราะหลายคนก็ได้ ก็ได้ สงวนสงวนคำแปรยติไว้ นะ แล้วทีนี้ก็ตัดสินใจกัน เข้ารัฐสภานะครับเป็นการประชุมร่วมของสวกับสส ฉะนั้นเรื่องอย่างนี้เรื่องอย่างนี้มันยังไม่มีอะไรแน่นอน อาจจะหารด้วยร้อยคนหารด้วยร้อยบอกโอ้ยอย่างเงี้ยถูกต้องไม่ขัดรัฐธรรมนูญคนหารด้วยห้าร้อยเนี่ยเอาห้าร้อยหารขัดรัฐธรรมนูญ ทุกอย่างอยู่ที่กกตต้องส่งกลับไปกกต ทุกอย่างอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญต้องมีคนร้องแน่นอน ฉะนั้นเรื่องอย่างนี้มันเป็นเรื่องลึกๆซึ่งเราดูกันออก การเมืองวันนี้มันถึงคึกยังไงถือดาบคนละเล่มลับลวงพรางครับท่านผู้ชม นี่ก็คือรายการ บุญรวีตีข่าวภาคสองภาคบ่ายๆที่บุญรวีมานั่งจุ่มปุ๊กเอาเรื่องนู้นเรื่องนี้มาคุยแล้วก็ให้ท่านเห็นเป็นลางๆแล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ว่าธรรมนัสจะเป็นพระเอกขี่ม้าขาวหรือขี่ม้าแกลบ หรือจะเป็นการเคาะกะลาอะไรบางอย่างหรือตีฆ้องอะไรบางอย่างเพื่อเรียกความสนใจจากพี่น้องประชาชนแต่เหลาเหลาไปอาจจะกลายเป็นบ้องกัญชาหรือว่าหรือว่า หรือว่า สกัดไปสกัดมานะเอาสารสกัดมาสกัดไปสกัดมากลายเป็นแป้งอะไรทำนองนี้ติดตามกันต่อไปครับแต่เรื่องที่จะต้องติดตามกันนั่นก็คือเบต้ากลูแคนหน้าจอผมครับ หน้าจอมันมีหมายเลขโทรศัพท์ของเบต้าวัน เบต้าวันสกัดจากเป็นเป็นยี่ห้อเบต้าวันไม่มีวางขายท้องตลาดมันเป็นเบต้ากลูแคน ที่เขาสกัดมาแล้วจากสหรัฐอเมริกาเป็นสูตรเข้มข้น นะสั่งเข้ามาบรรจุแคปซูลมีส่วนผสมของวิตามินซีมีส่วนผสมของคิวเทนซึ่งได้ประโยชน์ มันสามารถสร้างภูมิต้านทานให้เกิดกับท่านโดยธรรมชาติและที่สำคัญคืออะไรมันสร้างเซลล์เพชฌฆาต เซลล์เพชฌฆาตที่อยู่ในตัวเราอะไรที่แปลกปลอมเข้ามาในร่างกายมันฆ่าทิ้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเชื้อราไวรัสปรสงปรสิตมันฆ่าทิ้งหมดครับท่านผู้ชม ไม่มีเหลือ ฉะนั้นมันก็เป็นประโยชน์ครับมันเป็นประโยชน์จริงๆนี่คือผลงานทางวิชาการของมหาลัยฮาร์วาร์ดมหาลัยทูเลนมหาลัยเบเลอร์มหาลัยแพทย์ชั้นนำของโลก มีรายงานเป็น สามถึงสี่สิบ รายงานที่ยืนยันคุณสมบัติชัดเจนครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นเหมือนเดิมที่ผมประกาศไว้ในรายการข่าวทะลุใหม่ยามเช้า นะซึ่งมีคนฟังเยอะส่วนภาคบ่ายเนี่ยอาจจะน้อยหน่อย นะก็ต้องทยอยกันเพราะว่าผมทำบ้างไม่ทำบ้างบางทีพูดวันนี้หยุดไปสามวันหยุดไปสี่วันหยุดไปสองวันบางทีหยุดไปหลายวัน ก็เป็นเรื่องเหงาก็มาทำแต่ตอนเช้าๆมีทุกเช้าครับตีห้าครึ่งมีทุกเช้า นะฉะนั้นรายการนั้นคนเฝ้าชมเฝ้ารอเพราะมีทีเด็ดทุกเช้ายิ่งพรุ่งนี้ไฟลุกเลยครับพรุ่งนี้ไฟลุกเลยถ้าใครติดตามชมข่าวทะลุใหม่ เอาวันนี้ลาไปก่อนและใครสนใจเบต้ากลูแคนเบอร์โทรศัพท์ add ไลน์เข้ามาโทรศัพท์เข้ามาสั่งซื้อจะรีบส่งให้ซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวดครับท่านผู้ชม ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่จากกระผมบุญรวียมจินดาสวัสดีครับ